ชุมชนแห่งการเรียนรู้เนี่ยมันเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัตินะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาอยู่กันแค่สองคน มันเหมือนเขามีเพื่อนเขาไม่ได้โดดเดี่ยว คือเวลาไปทำแผนการสอนเนี่ยอย่างเช่นพอเราทำไปมันเหมือนบรูฟมาค่ะเราเวลาทำงานเอกสารพอเราทำไปเราอ่านเองเราบอกถูกหมด จริงๆแล้วมันจะมีช่องโหว่พอ พอเราบรูฟเนี่ยถ้าเราไม่บรูฟเองเราให้คนอื่นเป็นคนตรวจทานเขาจะมองเห็นช่องว่างนั้นๆมาเติมเต็มให้เราจุดอ่อนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะถูกปิดไปหมด
ตัว Lesson Study เนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เราเนี่ยสร้างโอกาสให้คุณครูได้จับคู่กันทำงานเป็นคู่บัดดี้ แล้วเราพบว่าคู่บัดดี้มีหลายแบบมาก แล้วทุกแบบประสบความสำเร็จต่างกัน คุณครูที่ต่างวัยกันมาก เป็นพี่ใหญ่กับน้องเล็กช่วยกันมากนะคะ พี่ใหญ่ช่วยเนื้อกับวิธีสอน น้องเล็กช่วยความรู้ใหม่ๆกับเทคโนโลยี แล้วก็คู่น่าสนใจอีกคู่หนึ่งคือคู่ของ วัยเดียวกัน ต่างกลุ่มสาระกัน เขาได้อะไรไปเติมเต็มกันเยอะมาก ที่สำคัญเนาะคือ บรรยากาศที่เราใช้นะคะ คิดว่าปัจจัยสำคัญมากๆคือ appreciative inquiry เพราะมันบอกเรา ตั้งหลักตั้งแต่จุฬาเลย ว่าไม่สั่ง ไม่สอน ไม่บอกคำตอบ ไม่ได้มาประเมิน ไม่ได้มานิเทศ มาเป็นเพื่อน เนาะมันก็ทำให้บรรยากาศทุกอย่างเนี่ยดีขึ้นมากเลยภายในหนแรกของการมาคุยกัน พอบรรยากาศดีแล้วมันเกิดการเปิด พอเปิดเสร็จ พอเขาเปิดกับเรา เขาก็พบว่า เอ้ย จุฬาไม่น่ากลัว จุฬาก็พบว่า โอ๊ย ครูก็ไม่น่ากลัว ครูก็พบว่า โอ๊ย ผอ.ก็ไม่น่ากลัว โอ๊ย เพื่อนข้างหลังก็ไม่น่ากลัวอีก มันก็ส่งไปว่าเด็กก็เกิดความรู้สึกว่าครูก็ไม่น่ากลัวเหมือนกัน เนาะ มันก็เป็นลูกโซ่ อันนี้คิดว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแบบที่เราไม่ได้คาดหวังด้วยซ้ำค่ะ
คนแรก first step ก็จะเป็น กระตุ้นให้เขาสร้างปัญหาขึ้นมา สร้างคำถามขึ้นมาถามนะ แล้วก็โยงเข้าสู่บทเรียน
เป็น literacy
เรื่องของการเรียนรู้เป็น literacy ตรงนี้ไป ทีนี้เราจะทำยังไงถึงให้เขา มองเห็นภาพจริงจับต้องได้
จะเป็นพวกคลิปปัญหาสิ่งแวดล้อมอะไรประมาณนี้ครับ
คลิปปัญหาสิ่งแวดล้อม
ครับ แล้วก็อาจจะมีแทรกด้วยพวกโฆษณาสินค้าที่มันเป็นไอสินค้าอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ครับ
อืมก็ดีนะ ทีนี้ พี่อยากให้เด็กเขาจับต้องได้ด้วย แล้วก็มันอยู่ใกล้ตัวเขา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่จะหาเป็นสื่อสด จะเป็นพวกโฟม แล้วก็เอาเป็นพวก กระดาษถ้วยกระดาษเอามาเปรียบเทียบกัน
สวัสดีครับ อ่ะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องต่อจากคราวที่แล้วนะครับเรื่องเกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของอเมริกาเหนืออเมริกาใต้นะครับคราวที่แล้วเราไปเรียนเรื่องอเมริกาเหนือไปแล้วอเมริกาเหนืออยู่ตรงไหนครับมีอะไรสำคัญสำคัญบ้างครับ แกรนด์แคนยอนอยากไปแกรนด์แคนยอนก่อนใช่ไหม อ่าไปด้วยกันเลย แกรนด์แคนยอนมีอะไร แม่น้ำแม่น้ำอะไรครับจำได้ไหม แม่น้ำโคโลราโดนะครับ อ่า ลักษณะเป็นยังไงบ้าง เป็นหน้าผา ที่เกิดจาก การกัดเซาะของ แม่น้ำโคโลราโดนะครับ แม่น้ำโคโลราโดเนี่ยเขาบอกว่านะครับมันกัดเซาะมาเป็นใช้เวลาเป็นล้านปีเลยจนกระทั่งมันลึกได้ขนาดนี้ นะครับให้ดูภาพนี้เห็นอะไรบ้าง ภาพนี้บอกอะไร อ่าการย่อยสลายของมันอะไรนานที่สุด ขวดแก้วเพราะ เพราะไม่มีวันย่อยสลายได้ถูกต้องนะครับไม่มีวันย่อยสลายได้เลยนะครับรองลงมาคือ อ่าพวก เอ็น เอ็นตกปลาเล่นเส้นเอ็นตกปลา
ทีนี้คุณครูอยากให้นักเรียนดูตรงนี้กันนะคะ เห็นอุปกรณ์นี้ไหมคะ เอ๊ะเธอคิดว่าครูให้มาทำอะไร เคยเห็นวัสดุแบบนี้ไหมคะ ร้านกระเพาะปลาให้เธอเอาแบบนี้ตักให้เธอไหม ไม่ ทำไมอ่ะ แพง อ้าวเธอรู้ด้วยว่าแพง วัสดุสองชิ้นนี้ใส่อาหารเหมือนกัน แต่ มันก็มีข้อแตกต่างกัน อันนี้คืออะไรนะ ถุงขยะที่เราเห็นจะเป็นสีอะไรคะ สีดำนะคะ แต่ทีนี้เราจะดูว่าถุงสีดำที่เราใช้กันเนี่ย การย่อยสลายของมันใช้ เวลา นานมาก กับตัวนี้ เป็นถุงขยะเหมือนกันค่ะ และเวลาเราซื้อเนี่ย เราก็ต้องดูอย่างนี้ค่ะว่า ถุงขยะ ทำอะไรคะ รักโลกรักนี้คืออะไรคะ รักษาใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า การย่อยสลายของมัน ไอ้ตัวขยะแต่ละอย่างเนี้ยมันใช้เวลาเท่าไหร่
การวางแผนการสอนครับเมื่อก่อนวางแผนวางแผนก็วางแผนคนเดียวครับหาข้อมูลจะหาจากอินเทอร์เน็ตมาก่อนหาข้อมูลอะไรจากอินเทอร์เน็ต หาคนเดียวทำคนเดียวครับส่วนใหญ่ประเมินการสอนก็ส่วนใหญ่ประเมินเองทั้งหมดเลยครับตามแผนก็คือตามชิ้นใช้ชิ้นงานใช้แบบทดสอบอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็มีใบงานใช้ประมาณสามอย่างนี้เป็นหลัก
พูดได้ว่าพี่เป็นครูรุ่นกลางๆ มีการนำเอาเทคโนโลยีมาใช้บ้าง อย่างเช่นสื่อ PowerPoint หรือว่าเราก็ไปใช้โปรแกรมพวก Desktop Author เอามาทำสื่อ แต่สื่อมันก็จะเป็นลักษณะสื่อนิ่งๆนะคะเราก็ใช้ ผ่านไปเรื่อยๆ แต่พอมีบัดดี้เนี่ย เราไปดูเขาสอนแล้วก็คุยกับน้อง บัดดี้ก็จะให้ความรู้ใหม่กับเราเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของคลิป ซึ่งบางทีเราไม่สามารถจะหาคนหาได้เหมือนน้องเขา แต่น้องเขาได้หาได้มาก แล้วก็สามารถหาได้ ในเรื่องที่เราไม่เคยเห็น
เหมือนมีคนคอยปรึกษาครับเหมือนมีพี่เลี้ยงมาตลอดเวลาอย่างเช่นมีปัญหาเรื่องเด็ก หรือปัญหาเรื่องอย่างสื่อบางทีผมหาสื่อไม่ได้ นะครับอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยชินกับการใช้สื่อสดๆก็เลยขอจากพี่เขามาใช้อะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็เทคนิคการสอนหรือว่าใบงานหรือแผนการสอนที่แบบที่ผมบอกว่า คือของผมอะไม่มีเพิ่งมาใหม่ก็เลยอาจจะยังไม่มีอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันมากนะก็เลยเอาของพี่เขามา apply มาประยุกต์เป็นของตัวเองอย่างนี้ครับ สำหรับข้อดีของระบบนี้กับตัวอาจารย์เองก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการได้ คู่หูที่สามารถปรึกษาทุกเรื่อง แล้วก็ เป็นคนที่สามารถหาจุดบอดของเราได้ ว่าเรายังขาดอะไรยังต้องการอะไรเพิ่มอีก นะครับส่วน ถ้าถามว่าเด็กได้อะไรก็คือเด็กได้จากการที่ครูเนี่ยไปทำไปทำการบ้านมากขึ้น พยายามหาทางให้เด็กตั้งคำถามมากขึ้นเพราะว่าการจะให้เด็กตั้งคำถามได้ครูต้องรู้มากกว่าต้องรู้เยอะหลายๆด้านด้วยเพราะบางทีเด็กจะไม่ถามเรื่องที่เราจะสอน เด็กจะถามอย่างเมื่อกี้เด็กถามว่า ไอ้กระดาษถ้วยเนี้ยมันทำยังไงทำจากอะไร ซึ่งถ้าเราเป็นครูสังคมปกติจะไม่ไม่ได้สอนวิทยาศาสตร์ก็จะไม่รู้ว่าเฮ้ยถ้วยกระดาษจริงๆหลักการทำงานของมันมันมาจากอะไร ประมาณนี้ครับคือครูต้องหาการทำการบ้านเยอะมาก
ก็ถือว่าบัดดี้ช่วยในการเติมเต็ม จุดบอดที่เราหายไปที่เราทำไม่ได้ให้สมบูรณ์ขึ้นในการสอนก็จะทำให้เด็กเขา ค่อนข้างจะได้สิ่งที่ดีๆ มากขึ้นกว่าเดิมจากที่เราเคยสอนแบบเดิมมันก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนการสอนให้สมบูรณ์ขึ้น
เมื่อก่อนนะครับ แบบครูสอนแค่มีสื่อวิดีทัศน์ให้ดูธรรมดา แต่พอช่วงหลังมี อุปกรณ์แล้วก็สื่อพิเศษเข้ามาเพิ่มมากขึ้นทำให้สนุกกับการเรียนมากขึ้นครับ อยากอยากจะเรียนของครูทุกทุกๆวิชาเลยครับ
อยากค่ะอยากเรียนคือมันได้เรียนต่างประเทศได้รู้เรื่องของเขารู้เรื่องของเรา มันแบบมันมีการเปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้สนุก
ตอนที่เราไปกันนะนะคะ ทุกกลุ่มสาระเนี่ยเขาจะมีคู่ ของเราเนี่ยไม่มีคู่ของครูก็ไปเดี่ยว ตอนแรกก็เราก็ก็ไม่ได้คิดอะไร แต่บางครั้งเนี่ยมันกลับกลายเป็นสิ่งที่ดีด้วยซ้ำที่เราต่างสาระกัน เพราะว่ามันจะทำให้เห็นเทคนิคที่หลากหลายที่ไม่เหมือนอย่างที่เราเคยเห็นนะคะ อย่างเช่นครูสมวาสนาเนี่ยเขาจะสอนเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์ปัจจุบันใช่ไหมคะ ซึ่งเขาก็จะตั้งคำถามเด็กอะไรอย่างเงี้ย พอเราเห็นอย่างเงี้ยเออลักษณะการตั้งคำถามของเขา แล้วเขาชอบใช้บูรณาการภาษาอังกฤษ มันก็ทำให้เราเนี่ยขอยืมเข้ามาใช้ ยังเขียนโน้ตเล็ก ๆ เลยว่า ขอยืมมาใช้หน่อยนะ วิธีการสอนแบบนี้ ดับเบิลยู เอช question เนี่ย เพราะว่ามันทำให้การสอนภาษาอังกฤษเนี่ยสามารถที่จะตอบโจทย์ของของวิชาที่เรากำลังสอนที่เป็น reading ได้
แต่เดิมก็คือให้เด็กมาทำมารายงานอย่างเดียว กิจกรรมก็คือเรียบๆไม่ได้มีการแสดงละครหรืออะไร แต่พอหลังจากที่เราได้ปรึกษาพูดคุยกับบัดดี้แล้วเขาก็ให้คำแนะนำว่าการรายงานแบบเดียวเนี่ยมันอาจจะเป็นกิจกรรมที่น่าเบื่อและเด็กก็ไม่ค่อยสนใจ น่าจะมีกิจกรรมบทบาทสมมุติหรือ role play เข้ามา เด็กก็จะได้ร่วมกิจกรรมมากขึ้น แล้วบรรยากาศในการเรียนการสอนมันก็ดีขึ้น ทำให้เด็กเขานอกจากสนุกแล้วเนี่ยเขายังได้รับองค์ความรู้ไปด้วย สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ เรามาดูว่าโลกของเราเนี่ยสภาพภูมิอากาศก็มีการเปลี่ยนแปลง ทั้ง เหตุการณ์ในแต่ละประเทศนั้นก็กระทบกระเทือนถึงกันทั่วโลกเลย เพราะว่าโลกเราปัจจุบันนั้นเป็น globalization
เหตุการณ์นองเลือดครั้งนี้ประธานาธิบดีบารัค โอบามา ได้ออกแถลงการณ์ประณามรัฐบาลอียิปต์อย่างหนัก พร้อมยุติแผนการซ้อมรบร่วมที่จะเกิดขึ้น
ท่านผู้ชมจะได้ชมภาพเหตุการณ์จากข้างหลังดิฉันค่ะ
โอ้ยฐาน นักเรียนก็คงจะได้ดูข่าวสถานการณ์จากประเทศอียิปต์ และประเทศซีเรียไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราลองคิดพิจารณาดูซิว่าทำไมเหตุการณ์นี้ถึงเกิดขึ้น อ่ะถ้าไม่อยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในประเทศไทยเราต้องทำไง
ต้องรับฟังปัญหาของซึ่งกันและกันค่ะ
จันเจ้าจันเจ้าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้จันเจ้าจะทำยังไง
ให้หัวหน้ารัฐบาลมาคุยกับผู้ประท้วง
เอาหัวหน้ามาคุยกันเลย
ตัวต่อตัวกับผู้ประท้วง
ตัวต่อตัวเลยนะเออ <laughs> ไหนธนิตาว่าไง
หนูก็อยากให้แบบทุกคน ก็คือก็คือมนุษย์ด้วยกัน หันมาปรับความเข้าใจกันพูดคุยกันดีกว่าค่ะ
โอ้นะเอาตรงนี้นะ
คำถามสุดท้ายเนี่ยชอบมากคำถามที่ว่าคิดยังไงถ้าเกิดมันเกิดอะไรอย่างนี้ขึ้นแล้วเด็กหกทับสามเนี่ยเวลามันเรียนกับเขาเนี่ย มันไม่ค่อยกล้า จะนั่งแบบกลัวๆแต่วันนี้เขาเขาเห็นนั่งเรียนกับตัวเองเนี่ยเออมันก็สนุกสนานเราก็อาจจะสร้างบทเรียนที่
สังเกตดูนะ
ที่
คือสอนมาหลายๆปีเด็กจะชอบไอเนี่ยกิจกรรมเนี้ยไอแสดงละครเนี้ยชอบทุกปี
แต่แต่เราคงไม่แสดงทุกทุกทุกชั่วโมง
ไม่ไม่ทุกชั่วโมง
แล้วแล้วแต่
แล้วแต่
แล้วแต่จังหวะของมัน
ก็คือเวลาผมมีเรื่องสงสัยอะเรื่องเรื่องบทอย่างนี้ครับผมก็มาถามอาจารย์ครับว่า ต้องตรงตรงนี้ดีไหมหรือว่าตรงนี้ต้องปรับปรุงหรือเปล่าอาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์ก็ช่วยช่วยอธิบายครับสนิทกันมากครับเวลาผมเข้าห้องมาเนี่ยผมก็ถามอาจารย์ว่า วันนี้เป็นยังไงบ้างบางทีผมก็แซวอาจารย์เล่นนะครับทำให้ผมกล้าเข้าหาอาจารย์มากขึ้นนะครับ
มันเปลี่ยนแปลงไปก็คือเราได้มุมมองที่กว้างขึ้น มุมมองที่ที่เราอาจจะไม่เคยมองมาก่อนเป็นมุมมองของอีกกลุ่มสาระหนึ่ง ซึ่งเขาก็จะได้มาให้คำแนะนำเรา เราก็จะได้เอาแนวความคิดของเขาเนี่ยมาประยุกต์ใส่ในกิจกรรมการเรียนการสอนของเรา
Last time we study about who can remember dog's life. Who can remember? Who? Who? Golden Retriever. One dollar เท่ากับ thirty-two point zero one บาท ฉะนั้นเราก็สรุปว่ามันน่าจะเท่ากับเท่าไหร่ลูก สามสิบสอง บาท สามสิบสอง บาท แต่ครูกลัวหนูคำนวณยาก ฉะนั้นครูให้ สามสิบ บาท นั่นหมายความว่า Golden Retriever ราคาของเขา หนึ่งพัน ดอลลาร์ จะเท่ากับกี่บาทไทยลูก ภาษาอังกฤษลูก thirty thousand เออ สามอะไรลูก สามหมื่นบาท
I like German Shepherd.
German Shepherd German Shepherd is
Gentle.
ใช่
The price of the dog is one thousand five hundred.
สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนมากคือ numeracy ก็คือความคิดคำนวณ ตอนไปอบรมเนี่ยตัวเองจะ คิดอุ้ยตายฉันสอนภาษาอังกฤษนะ แล้วฉันจะต้องไปสอนอะไรกับเรื่องการคิดคำนวณนะคะ ตอนนี้พอเอามาใช้จริง อย่างเงี้ยเออ numeracy มันกลับเข้ามาหาชีวิตประจำวันของเราได้
โชคดีที่เราได้เพื่อนรักคือเพิ่มขึ้นมาอีกคนหนึ่งคือเวลาเราพูดคุยกับอาจารย์ตุ๊กอ่ะเขาจะให้กำลังใจเราตลอดเพราะว่าเขารู้ว่าเราเนี่ยตอนนี้ภาระเราหนักมากทั้งเรื่องเรื่องที่บ้านแล้วก็เรื่องที่ทำงานเพื่อนพอฟังคำพูดของเขาแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันเหมือนความทุกข์เราเนี่ยมันหายไปครึ่งหนึ่งอ่ะ
บางทีเราเราอาจจะไม่เจอกันเราก็โทรศัพท์คุยกันได้ เรามีความรู้สึกว่าเราสนิทกันแบบรวดเร็วมาก คืออย่างน้อยก็คือเรามีคนคนหนึ่งที่เราไว้ใจที่จะถามเขาได้ ไม่คิดว่าเขาจะว่าว่าเราไม่รู้เรื่อง เรากล้าที่จะถามเขา
การเป็นคู่บัดดี้ต่างกลุ่มสาระเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรือว่ามันอาจจะทำได้ยาก แต่ถ้าเราลองทำจริงๆแล้วเนี่ยมันจะสามารถทำได้แล้วก็ทำได้ดีด้วยเพราะเราจะได้เพิ่มมุมมองของกลุ่มสาระอื่น ยิ่งถ้าสมมุติว่าเราเป็นบัดดี้ ทั้งแปดกลุ่มสาระได้เนี่ยมันก็จะสมบูรณ์เลยมันจะเกิดงานที่สมบูรณ์แบบ มากยิ่งขึ้น